งวด นะครับเมื่อนี้วันที่10 20เนาะพอเนาะ
20
วันนี้วันที่20 กุมภาพันธ์2566ครับผม
นั่น
วันนี้ก็จะมาเบิ่ง แนวทางต่องวด ของพ่อเซียนเฮียวงวดประจำ วันที่
หนึ่ง
1
มีนา
ครับ1มีนาคมเนาะพอเนาะโอ้งวดวังหันเจ็บกันละนาว <laughs> โอ้สันดอก
เจ็บ เจ็บเจ็บ
แต่ว่าพ่อ แต่ว่าเลขชุดใหญ่ชุดเต็มงวดที่ผ่านมาเนาะ เป็นงวดที่ ให้ว่าหลุดเนาะ
หลุดหลุด
ครับเป็นงวดที่หลุด
หลุด
โตเด่นเขาบ่
ตัวเด่นก็บ่เข้า
ตัวเด่นกับบ่เขาแต่ว่าหลัก10นะมาดิ
สอง หลักสิบมา
ครับหลัก10 ให้ 9ให้1ให้
10 บน งาน
4ครับ ให้9ให้1ให้4หลัก10บน นะครับ ออก417
<laughs>
นะครับ
โอ้บ่น่าเชื่อเนาะ
ครับ
บ่น่าเชื่อ นี่นะ มึง
4กับ1บ่ไปใช้อยู่คิงนิ่งอยู่หม่องเก่าเนาะ
บ่น่าเชื่อนะ
ครับจาก411แล้วมาเป็น417นะครับงวดนี้สิมาเป็น418บ่ <laughs> บาทนี้พ่อ สายโจรเนาะ สายโจรนี่ผมก็คิดอยู่ดิว่ามันหางวดติดแล้ว
มันหางวดแล้วเนาะ
ครับหางวดติด งวดนี้นี่จังไดก็ต้องระวังให้ดีผมก็
แม่นอยู่ดอก
เว้าแจ้งไว้อยู่ดอก ว่างวดนี้ระวังดีๆเด้อ
ผมก็บอกอยู่มันหลายงวด
ครับ งวดที่6เนี่ย แต่ว่าเสียว่าบ่เข่ากับเข่าอยู่ที่พอ20ไปออก2ตัวล่าง ออมสิน
นั่นแหละ
2ตรง2งวดติดเนี่ยพอ
ว่าแต่ ลูกไผ่ก็ได้อยู่เพราะว่าเขาไปซื้อพุ่นซื้อออมสิน
ครับออมสินแม่นบ่ครับ
งานเพราะว่านี่ช่วง18นี่เด้
ครับ
เขาเห็นมันไปออกออมสิน18
งวดก่อนนั่น18ไปออกออมสินเนาะ
งาน
91บ่แม่น91เอียงก็ล่ะ
ก็29
29มาออกรัฐบาล ครับบัดนี้งวดที่ผ่านมานี่ล่าสุด10กับ20นี่20ผ่านไปออกออมสิน10จักเสียไปไส <laughs>
มีแต่10บ่มี
ครับ มีแต่10บ่มี0ไปล่าง แต่ว่าก็ถือว่าโอ้เลข2หางนี่ ถือว่าบ่น่าเสียใจเพราะว่ามันเลขน้อยหางแหม ในส่วนของเลขรับสายโจรเนาะ เดี๋ยวงวดนี้จังไดก็สิติดตามคือเก่าพอรับสายโจรนี่พลาดบ่ได้
เอาไหมเอาไหมงวดนี้เอาไหม
ครับ อย่าลืมว่ามาออมสิน2งวดติดแล้วเด้
นี่แหละนี่แหละ
ผมลุ้นอยู่ที่บัดนี้วันจะมาออมสิน3งวดติดบ่ <laughs> เอาบัดนี้เบิ่งงวดวันที่1มีนาเบิ่งดูพอเป็นจังไดบัดนี้สูตรเต็มเราเป็นจังได
นี่แหละสูตรเต็มยังมีแน่
ครับ1มีนาคม นะครับเนาะ เป็นสูตรเต็ม อ๋อ เอาบาทนี้ นี่เป็นเลขชุดสูตรเต็ม ของพ่อเซียนเฮียวครับผมงวดประจำวันที่1มีนาคม2566ครับงวดนี้มีจักหางพ่อ36คือเก่าบ่7 7 2 4 2 6 7 4 28 35 36 37
สิซ้ำเก่าล่ะ อืม
37หางครับผมนะครับ ให้ว่า หลังจากที่ ตอนนี้คือสองงวดเนาะเพราะว่าตัวนี้ปกติมันจะมาบน
แม่น
ให้ว่าดุดสองงวด
หลุดแล้วสองงวดแล้ว
ดุดแล้วสองงวดบาทนี้ปีหนึ่ง
<laughs>
ที่เคยเป็นมา
ปี
ปี65นี่หลุดงวดเดียว
หลุดงวดเดียว แม่น
ปี65หลุดงวดเดียวครับปี66เปิดหัวต้นปีมาหลุด2งวดแล้ว
เออ
บาทนี้จากนี่ไปฮอดสิ้นปีบาทนี้เขาทุกงวด <laughs>
คิดว่าน่าจะเข้างวดนี้มันจังไดก็น่าจะเข้า
ครับ
ในความคิด
<laughs>
คิดว่าน่า
วันนี้น่าจะมาอยู่เนาะพ่อ
แม่น
คิดว่า เพราะว่าโดยปกติแล้วนี่ที่มันเคยหลุดนี่มันไม่เคยหลุด2งวดติดจังซี่เด้ เท่าที่ผมติดตามมา
บ่เคย
2งวดติดนี่บ่เคยเป็นนะครับ ให้ว่าเน้นไปที่บนนะครับเลขชุดเลขขั้วบางท่านก็อาจจะเอิ้นเลขขั้วเนาะ บางท่านอาจ
เลขแนม
ครับเลขขั้วเลขแนมเลขชุดครับให้เอาไปแนมแล้วก็คัดออกมาครับแต่ว่า
อืม
พอเซนเฮียวคัดออกมาให้อยู่ที่วงแดงๆเป็นตัวที่มีโอกาสมาสูงมันบ่พอ
แม่น มาสูง
ครับมี04 29 32 48 50 68 70 85 89และ97นะครับทั้งหมด11หาง นะครับคัดออกมาให้11หางครับถ้ามาบนคือมาตรงๆ
อืม
ถ้ามาบนคือมาตรงๆนะครับ ถ้ามาล่างก็มีโอกาส50-50ระวังจะเป็นตัวตรงหรือตัวกลับ ครับ มานี่เลขเด่นงวดนี้
สองเท่านี้พากันเฮ็ดเวียกว่าไปกินข้าว
เลขเด่นเนาะ
เอาไปได้มาตำบักหุ่งกับปิ้งไก่เท่านั้นแล้ว
มันยังเนาะ อ๋อเอาบาทนี้นี่คือเลขเด่นครับผม เลขเด่นสำหรับเลขเด่น เด่น4รอง8
อืม
นะครับสำหรับเลขชุดนี้ เด่น4รอง8ครับ นะครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นบ่ว่าสิเป็นเลขเด่นเลขรอง บ่เข้าเนาะพอเนาะแม่นบ่
บ่เข้า เขาแต่หลักสิบ
ครับเขาแต่หลัก10นะครับเขาแต่หลัก10พอเป็นงวดที่เพิ่งเคยเจอคือกันที่แบบว่าหลุดหลายๆแบบนี้
อืม
นะครับเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก
อืม
ครับ
หลุด
หลังจากหลุดหลายๆจังซี่ปุ๊บบาดนี้งวดนี้มานี่สิแตกบนแตกล่างแตกเทิงโตเด่นโตร่อง บ่จักพอ <laughs> ครับแมน
ยังบ่รู้เนาะ นี่ มันก็มีโอกาส
ครับ เอาเด่น4รอง8นะครับเอาไปพิจารณาครับมืองวดนี้8มีโอกาสมาล่างบ่
แม่น
เบื้องสูตรนี้ครับปกติสูตรนี้นี่จะเป็นสูต
สูตรล่าง
รล่างนะครับโดยปกติจะมาล่าง2ตัวเนี้ยมา1ตัว มาล่างนะครับระหว่าง8กับ4นี่
นี่มันแล่นไปขึ้นบนเห็นบ่
มีงวดที่ผ่านมามันแล่นขึ้นบนเนาะ
แม่น
งวดก่อนมันมาล่างงวดนี้แล่นขึ้นบน เนี่ย งวดวงนึงนี่แล่นขึ้นบนครับได้1กับ2 1ผันขึ้นบนซะ งวดนี้มันสิกลับลงมาล่างคือเก่าบ่พอคิดว่า
น่าจะมาล่าง
น่าจะมาล่าง แต่ว่าที่สำคัญนี่พ่อ ประเด็นสำคัญเลยนี่8กับ4นี่ มาชนตัวเลขเด่นบาทนี่เห็นบ่เด่น4รอง8เห็นบ่
นี่แล้วเนี่ยนะ
นี่เร่งโลดงวดนี้เร่งดีๆ
ระวังสองตัวนี่แหละ
นะครับ ครับ
เขาซื้อก็ซื้อสองหลักนี่นะ
ครับให้ว่า
ในกลุ่มใหญ่มีสองหลัก
แล้วก็4กับ8เนี่ย คิดว่ามาล่างตัวหนึ่งเพราะว่ามาเข้ากับสูตรนี้
เพราะว่ามันส้นกันหลายได้ส้นกัน ตาม เดี๋ยว ตามสูตรมันส้นกัน สี่เนี่ย
ใช่ละพ่อ
405บน337
ตัวนี้ก็มี4มา
มัน
อันนี้ก็4มี
นี่
บอกครับ อันนี้ก็มี4
มันส้นกันนะ
ชนกันหลายสูตรนะว่าให้ว่าชนกันหลายสูตร
สามสูตรนะสี่นะส้น
ครับ ให้ว่านี่4งวดนี้นี่เด่น นะครับ
<laughs> ยังว่าตัวนี้มันเด่นเพิ่มอีกมัน
ครับ มาเขานี่เพิ่มอีกเด่นนี่ แต่ว่าโดยปกติแล้วเลขเด่นตัวเด่นตัวนี้ถ้ามานี่เท่าที่ผมติดตามมันมักจะมาบนตัวร่องมักจะมาล่าง
นั่น
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ล่องเบิงนะครับเด้อ8กับ4นี่คิดว่าน่าจะมาล่างตัวหนึ่ง บาทนี้หลังจากเขาได้เลขเด่นแล้วบาทนี้เขามาจับได้นี่แล้วพอเนาะ
ครับ
ครับมาจับได้นี่ครับผม นะครับตัวที่พ่อเซียนเฮียววงไห้เนี่ยคือจะเน้นไปทั้งบนครับ
ซื้อบนอย่างเดียวแหละเส้นเหี้ยวซื้อบนอย่างเดียว
ครับ นี่คือพ่อวงไว้คือตัวที่คิดว่าจะลงทุนในส่วนบนครับผม นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดอยากจะจับล่างนี่ครับเอาเลขเด่นไปจับเบิงหลัก4กับหลัก8นี่จับไปคัดออกมาโลดนี่ นะครับอันไหนติด4อันไหนติด8ลองคัดออกมาเบิงถ้าติด4กับติด8ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
49
1 12 13 14 15 16 17 18 มันกลับน้ำ10 กว่าหางครับ
มันเป็นตัวกลับเนี่ยจึง 9449 8448มันก็กลับในตัว
ครับ ครับ กลับในโตนะครับ
มันเป็นกลับในตัว
ให้ว่าเร่งเอาเฉพาะตัวที่มีอยู่ในนี้ครับผม โอ้วันนี้มีโอกาสแตกทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อ คิดว่าดิในสูตร เพราะว่าอย่างตีเพราะว่างวดหันมันมาทั้งบนทั้งล่างเลย
บ่แน่บ่แน่งวดนะคือว่ามันบ่แน่อยู่
เนาะ เอาบาทนี้โดยส่วนตัวพ่อเส้นเหี่ยวบาทนี้เอาถ้าจะเน้นเนี่ย คิดว่าจะเน้นตัวไหนครับ โดยส่วนตัวตอนนี้แล้วที่คิดไว้ชอบโดยส่วนตัว
สอบ
จากสามหางก็ได้พ่อ
ส่วนตัวนี่คือ89นะ
89นี่เนาะ
ครับ89กับ70นะสอบส่วนตัว
สองหาง89แล้วก็70นี่พ่อ
กับ06
โอ้ว่าติด4 7 8ได้ตัวนี้โอ้ติด8ตัวเดียว
08
นี่คือชอบโดยส่วนตัว89ว่องกันนะไปก่อน06แล้วก็70ใช่ละ เอา ตัววงทึบๆ ปึ๊บ อ่ะโอเคเนาะครับเนาะตัวที่พ่อชอบส่วนตัวสามหางมี06 70และ89นะครับที่พ่อเซียนเฮียวชอบโดยส่วนตัว ที่ติดตัวนี้ติด8มานี่เลขดับงวดต้องหันดับอยู่ป่ะ
บ่อยู่
ดับบ่อยู่เนาะ
ดับอยู่แต่ล่างล่างดับ
ดับอยู่
เอาอยู่ล่าง
ครับ เอาอย่างไรก็สิให้คือเก่าหั่นล่ะเป็นแนวทางเนาะ ดับบนหนึ่ง ดับล่างหามันบ่
แม่น
งวดต้องหันดับล่างอยู่เนาะแต่ว่าบนดับ7บ่อยู่เพิ่นบ่ครับ
ดับเจ็ดบ่อยู่
บนดับ7บ่อยู่งวดนี้บนดับหนึ่ง นะครับป้าผมคือมักเลขหนึ่งอยู่เนาะงวดนี้เนาะ
มากก็ซื้อ
ครับ
อันนี้มันแค่นั้นซื่อๆเนาะ
เป็นคือแค่ว่าก็ไปตามสูตรนะพ่อเนาะ
เว้าไปตามสูตรซื่อๆเขามักเขาก็ซื้อมันก็บ่จักกี่ตัวแล้วเนาะ
ครับเอาไปตามสูตร
หลักหนึ่งเขาจะมาได้มันมี14เอา16กับ18นี่แหละเขาจะมา
หลักหนึ่งมีสี่หางนี่พ่อเนี่ย
นั่นแหละ
หลักหนึ่งนี่ ตัวอื่นก็บ่เห็นติดหนึ่งจักอันเลยเห็นบ่
อืม
เห็นบ่ครับบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มีเลยหนึ่งนี่มีแค่สี่นี่ถ้าผู้ใดมักหนึ่ง
คิดว่ามันจะดับอยู่หนึ่งเนี่ยนะ
1 2 1 3 1 6 1 8หลายเทื่อแล้วแม่นบ่ครับ
มันหลายเทื่อแล้ว หลายเทื่อแล้วเบิ่งมันยัง
ครับ
มันจะเทื่อแล้ว คิดว่า
<laughs> มันมาดูติ
มันมาดูคิดว่าจะดับอยู่หนึ่งนี่คิดว่าจะไปละ
มันมาบ่อยเกินไปแล้วเนาะ 13นี่ตัดทิ้งซะนี่
เออ
เดี๋ยวถ้าผู้ใดมักหนึ่งนี่สิมีแค่สามหางนี่นะครับเด้อ
อืม
1 2 3มีแค่นี้ ตัดทิ้งได้บ่พอตัวนี้
มีโอกาส
มีโอกาสมาบอกยังไง
มันมีโอกาสเพราะว่าสามกับมักอยู่คือกัน้
โอ สามก็มักอยู่คือกัน
มีโอกาส มีโอกาสเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามีโอกาสเอียงมันจะมีโอกาสตกกลับ
ครับ ตัวกลับ31มันบอกว่า
นั่น
เอาอย่างไรก็ลองมาพิจารณาเบิ่งตอนนี้ เว้างวดนี้สายโจร เป็นตามา
โอ้ ยัง
แต่ว่าก็จะมาคือเก่า
ม
นะครับเนาะ
น่าจะมาอยู่
เอามานี่บทสรุปครับผม
พุ่นละ ช่วงนั้นพุ่นละ ช่วงมอ
ครับเอาไว้ใกล้ๆหวยออกค่อยว่ากันเนาะ
ประมาณ ใกล้ๆประมาณจัก 2-3 มื้อค่อยนั่น
เดี๋ยวงวดนี้นี่ผมสิไป พิจารณาในส่วน ออมสินเบิ่งอยู่ดอก <laughs> มาสองงวดติดแล้วแหม
นั่นแล้ว
น่าสนใจได้พอเลขสองหางนี่
สนใจอยู่
ครับน่าสนใจน่าสนใจเลขสองหางแล้วว่ามันหลายหางดิเว้ย
เขามีขายออมสินเนี่ยโอ้ยว่าสิลองเบิ่งอยู่ว่าเมื่อกี้นี่ก็ได้ มันนั่น
ซื้อสลากออมสินบ่ครับ
แม่น
มันซื้อยากเนาะ
มันซื้อยาก
ครับ
เลย มีแต่ลูกไผ่เขาซื้อในเว็บ
ครับ ครับ
เขาก็ได้อยู่
เอาบาดดีกะ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ว่าหมดแล้วเนาะ
มันแล้วยังมันนั่น
อันนี้คือตองวดมีแค่นี้ก่อนนะครับแต่ว่า
เอาไว้ หลักร้อยก็เอาไว้ก่อน
หลักร้อยก็เอาไว้ก่อน
หลักสิบก็เอาไว้ก่อน
หลักร้อยกับหลักสิบเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับพร้อม เลขรับสายโจร
ครับแล้วก็เลขรับสายโจรนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็เลขรับสายโจร
แม่นเพราะว่า
นะครับเลขดับเดี๋ยวผมไม่ได้เขียนไว้ลงให้ลงไว้ให้นะครับเนาะเลขดับกะ บนดับ1ล่างดับ5เบาสู้ฟัง นะครับ เอาบทสรุปพ่อเซียนเฮียวงวดวันที่1มีนาคม2566ครับผมบนเด่นไม่มันเด่น4รอง8ไปได้ทั้งบนและล่างนะครับเด่น4รอง8ครับผมงวดนี้เลขเด่นกับเลขร่องนี่จับตาไว้ดีๆเพราะมันไปชนกับสูตรพอดีเลย นะครับ4นี่เด่นอีหลีตามสูตรนะครับ8นี่ก็ถือว่า เด่นคือกัน นะครับก็ไปชนสูตรคำนวณ2ตัวมาตัวล่าง นะครับ2ตัวมาตัวล่างนี่มันสิมี4กับ8นี่
อืม มันมาส้นกันพอดีเลย
นะครับ ครับชนกันพอดีเป๊ะเลยนี่สิกอดข้อกันมาซะกับบ่อยาก <laughs>
บ่แน่ มันก็อยู่ในกลุ่มใหญ่นี่คือเขามันกอดข้อกันมากกันนี้บ่
ครับ นี่ 84ก็มีครับผม48ก็มีพร้อมนี่
เออมันหนีบ่รอดอ่ะนะ
หยุดนี่ ครับส่องสีนี้บ่รอดแล้วน้องงวดนี่ขังไว้คือไกลหน่อยนะ <laughs> มานี่ในส่วนของเลขชุดเต็มนะครับกะเดี๋ยวจะพออ่านสู่ฟังครับให้เอาไว้พิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะแต่ว่าตัวที่วอเซนเฮียวคัดเด่นออกมาให้ก็คือ04 06 29 32 48 50 68 70 89แล้วก็97ครับผม แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือตัวเน้นให้3หางที่ว่าชอบส่วนตัวของพ่อเซียนเฮียวมี06 70แล้วก็89ครับที่วงทึบๆค่อนข้างที่จะทึบนั่นแหละ
อืม
ครบจบ <laughs> เดี๋ยวจังไดก็กลางงวดเนาะพ่อเนาะเฮาก็จังค่อยมา
พุ่นล่ะกะว่ามันเหลือจัก3มื้อ
ครับ
ค่อยมาเพราะว่า มันยังก็สิติดตามจังซี่นะติดตามผู้อยู่พุ่นก็สิติดตามบ่ทิ่มเด้อ
ครับผม ครับผู้ที่เพิ่นให้ไอ้สายโจรมานี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ก็บ่ทิ่มเราคือเก่าเพราะว่า
ครับ โอ้ยก็บ่เทียมเนาะให้ว่างวดถึงงวดนี้จะหลุดก็ หลุด 50% ไปเพราะว่ามันยังไปออกออมสินอยู่
เออ นั่นแหล้วก็สิบ่ทิ่มน่ะมันมีโอกาส
ครับทิ้งบ่ได้ครับมีโอกาส เอาบาดนี้ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ที่รบกวนพ่อซ้ำนี้ครับผมจังไดก็ขอบคุณพ่อเซียนเฮียวหลายๆครับผมขอบคุณคร
ครับสัวัสดีครับ
บ เอาพ่อให้ถ่ายรูปจักหน่อยนะ